ญาติชาวไทยทุกท่านครับวิดีโอนี้คือหมายเลข36จากหมายเลข35และ 35/1 ผมได้อธิบายไปแล้วสั้นๆนะครับว่าผมค้นพบเครื่องมือแนวทางวิธีการต่างๆที่จะทำให้ คน สังคมในระดับต่างๆประเทศไทยหรือโลกใบนี้ ดีขึ้น ซึ่งวิดีโอหมายเลข36นี้ผมจะมาอธิบายแบบสั้นกระชับที่สุดนะครับเพื่อเห็นภาพความเป็นจริงนะครับนึกภาพที่เวลาที่ผู้ประกอบการของประเทศใดก็แล้วแต่ ไปทำงานกับภาครัฐเนี่ย เขาก็มีต้นทุนเขาก็มีกำไรของเขาแต่มันมีส่วนหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นเงิน ทอนนะครับมันอาจจะเป็นเงินที่ช่วยเหลือสังคมหรืออะไรก็ได้หรือเป็นค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กันทั่วโลกหรืออาจจะเป็นดวงดาวดวงอื่นด้วยก็ได้ผมไม่ได้ ไปปลักปลำใครแต่เงินทั้งหมดนะครับที่นำไปสู่กระเป๋าผู้ประกอบการนำไปสู่จุดต่างๆเนี่ยมันเป็นเงินแผ่นดินมันเป็นภาษี และรายได้ภาครัฐนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยากให้นึกภาพถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะของการคดโกงของการหาผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยอยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ก่อตัวมาตามลำดับ ในสภาพแวดล้อมที่เราเห็นบางทีมันกลายเป็นนิสัยมันอยู่ในสมองมันอยู่ในการหลั่งสารเคมีระบบประสาทมันเป็นอาการทางจิต มันเป็นกรรมที่เราทำอยู่มันเป็นลักษณะที่เป็นคุณสมบัตินิสัยในตัวคนประเด็นมันก็คือมันก่อตัวตามลำดับ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีมันส่งผลต่อกันนะครับอยากให้นึกถึง การ แอบเอาผลประโยชน์ต่างๆด้วยไม่ใช่แค่ภาครัฐนะครับเป็นภาคเอกชนด้วยในการที่คนจะโกงกัน รูปแบบต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ทุกท่านครับมันส่งผลกระทบอะไรยังไงบ้าง ให้ท่านลองไปนึกดูเองเลยนะครับ นึกถึงผลที่มันส่งรุ่นสู่รุ่น ความบอบช้ำการทำร้ายกันรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่า คนที่คือไม่ได้ผิดอย่างเดียวไงไม่ได้ผิดแค่คดโกงอย่างเดียวแต่มันส่งผลต่างๆมากมายบางครั้งนะครับ ด้วยความคดโกงที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจในสมอง การให้ร้ายกันการสร้างความแตกแยกการมีชั้นเชิงนะครับ มันเป็นภาพของการด้อยความ คุณธรรมด้อยความยุติธรรมขาดสำนึกนะครับ เข้าข้างพวกตนแบบ คือแบบ ส่งผลเสียให้ร้ายฝั่งตรงข้าม สร้างภาพเพื่อป้องกันตนเอง <laughs> คือแบบจะโกงอ่ะแต่โกงให้เนียนหน่อยนะครับมันเป็นการ บิดเบือนมันคือการเปลืองผลาญทรัพยากรผลาญพลังงานนึกภาพครับ ผู้นำสักหน่วยงานหนึ่ง เมื่อใจคิดจะคดโกงคิดจะทำไม่ดีแล้วเนี่ย ต้องใช้พลังงาน ไปป้องกันตนเองไปหาช่องทาง ไปหาคำตอบเยอะแยะแทนที่จะนำพลังนั้นมาพัฒนา ลองนึกดูนะครับจากนั้นครับ ในภาพของการคดโกงเนี่ยผมได้ คิดตกผลึกอย่างดีแล้วนะครับคิดทั้งหมดแล้ว จากทั้ง11หน้าจอจากทั้งวิดีโอหมายเลขตั้งแต่หมายเลข1เนี่ย ผมได้ค้นพบเครื่องมือ ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งที่มีคุณภาพซึ่งเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่คนเราเนี่ย ไปพัฒนาพลังสำนึกพลังปัญญาและพลังธรรมถ้าถามว่าพลังธรรมคืออะไรมันคือสูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จคืออะไรดามอ๋อคนเราใส่ใจหน่อยเข้าถึงความเป็นไปของธรรมชาติแล้วดึงมาเป็นเครื่องมือเป็นวิธีการ ทั้งเครื่องมือทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับทั้งรูปธรรมและนามธรรมอย่างเช่น พระพุทธเจ้าท่านเข้าถึงธรรมชาติแล้วท่านเข้าถึงเครื่องมือที่เรียกว่าอริยสัจนะครับนี่คือพลังธรรมพลังธรรมชาติเครื่องมือนี้เนี่ยนำมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ทั้งโลกิยะและโลกุตระ ก็สามารถทำได้ทุกท่านครับ ผมสารภาพตรงๆนะครับว่า ผมเองเนี่ยได้เจอประสบการณ์บางอย่าง ซึ่ง ในฐานะข้าราชการที่ดีเนี่ยถ้าผมนิ่งเฉย ผมก็มีความผิด แต่ถ้าผมทำอะไรไปเนี่ย ผมอาจจะไม่รอดชีวิตก็ได้ นะครับผมถึงได้ คิดว่าเราจะทำยังไงดีแน่นอนครับผมจะตั้งทีมและกองทุน กลายเป็นคนใหม่ มีใจมีไฟนะครับไปถึงสภาพดีขาขึ้น ทำให้ดี ด้วยวิธีต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน แต่ผมมั่นใจแหละนะครับผมมั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่กันไว้ก่อน ผมถึงได้มาบอกหมายเลขบัญชีฐานไทยธนชาติไว้ในวิดีโอนี้ตามหน้าจอเลยนะครับชื่อดามธีรหามานุษย์ถ้าขอร้องได้ผมก็จะขอร้องว่าอย่ามาคอมเมนต์ในวิดีโอหมายเลข36นี้ ไปคอมเมนต์ในวิดีโอหมายเลขอื่น เพื่อที่ว่านะครับผมจะให้ หลังจากที่ผมเสียชีวิตเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมต้องเสียชีวิตนะผมจะให้ภรรยาและลูกของผมเนี่ย มาบอกต่อวิดีโอหมายเลขนี้ไปบ่อยๆตลอดและจะให้เขาบอกหมายเลขบัญชีนะครับจริงๆแล้วหมายเลขบัญชีนี้เพื่ออะไรครับก็เพื่อสิ่งที่จะทำตามลำดับ ในวิดีโอ คือในหน้าจอต่างๆนะครับตามที่จะบอกต่อไปนี้นะครับเครื่องมือวิธีการผมก็จะทำมันจริงๆคือทำตามลำพังมันก็ช้า ความรู้ความสามารถผมก็น้อย แต่ถ้ามีหลายคนมาช่วยกันทำเนี่ย มันก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น จึงขอร้องให้ญาติบอกต่อวิดีโอหมายเลข35 35/1และ36ไปนะครับแต่ถ้าผมเสียชีวิตไปนะครับคือหลังจากนี้ผมก็จะพยายามอัดต่อวิดีโอหมายเลข38 39แหละเพื่อบอกแนวทางวิธีการแบบดีๆอยากหลุดพ้นพี่ จากคนที่ก่อตัวความไม่ดีแล้วมาทำร้ายตนเองด้วยนะตัวเองก็ไม่มีความสุขหรอก ทำร้ายคนอื่นด้วย จริงๆแล้วพวกพ้องตนเองก็ถูกทำร้ายเหมือนกันนะ ทำร้ายสังคมบ้านเมืองสร้าง แบบอย่างที่ไม่ดีอ่ะคือมันมีแต่ข้อเสีย แต่คิดว่าตัวเองได้เงินแล้วมันจะดี มัน ถ้าขอร้องได้คืออยากให้อ่านเกมไปยาวๆหน่อยอยากให้ดูวิดีโอหมายเลขอื่นประกอบด้วย อย่าเพิ่งมาทำร้ายผมเลย แล้วเงินที่ท่านให้มาเนี่ยนะครับตามบัญชีหมายเลขนี้ผมไม่ได้บังคับท่านนะ แต่ผมได้มาผมจะมาทำอะไรผมจะมาใช้จ่ายเพื่อส่วนตัวด้วยและ พัฒนาไปตามลำดับนะครับตามแนวทางที่ผมได้จะบอกไว้ทั้งหมดในวิดีโอที่กล่าวมาแล้วด้วยและที่จะบอกต่อไปด้วยนะครับง่ายๆแค่นี้เอง นะครับแต่ถ้าถามว่าอะไรล่ะ ที่จะเป็นเครื่องมือไม้อ่อนไม้แข็งก็ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ จากนั้นครับ สิ่งที่เป็นไม้อ่อนก็ผมจะตั้งกองทุนนี้จริงๆ เกิดจากความเข็ดจริงๆมันเจ็บจริงๆนะครับมันบอบช้ำจริงๆมันเสียใจด้วยคือผมพูดประโยคอย่างนี้ผมสงสารคนที่ต้องมาเป็นเหยื่อ ผมสงสารคนที่ทำผิด ไม่อยากให้เขาต้อง ลงโทษหมดอนาคตจริงๆนะครับพี่คือผมพูดจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาพูดตอนนี้นะคือหลังจากที่ผมเจอ ผมรู้สึกว่าใจจริงผมไม่อยากทำต่อ ผมไม่อยากอะไรเลยแต่ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ใช่ข้าราชการที่ดีผมก็เลยมา คิดค้นซึ่งผมก็ขอบคุณเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้พบช่องทางในการพัฒนาตัวมันเหมือนกับ การที่เรา มีพลังขับเคลื่อนด้วยนะครับซึ่งอย่างหน้าจอนี้เนี่ยจุดที่ทำให้ผมแบบดีขึ้นมาจริงๆคืออะไรครับหลังจากที่ผมอัดวิดีโอหมายเลข3637หรือต่อๆไปแล้วเนี่ยผมจะวางมันทิ้งทั้งหมดเพราะผมถือได้ว่าผมได้บอกญาติ หมดแล้วผมได้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลผมอยู่เรียบร้อยแล้วว่าผมทำเต็มที่แล้วนะผมบอกหมดแล้ว ผมก็จะวางทั้งหมดลงแล้ว มีงานผมก็ทำตั้งใจทำไปไม่คิดมากไม่กังวลอีกแล้วนะครับแล้วเจริญสติลมหายใจให้ดี การหายใจที่ดีที่ลึกซึ้งอย่างต่อเนื่องเนี่ยโอ้โหเราจะรู้อะไรต่างๆได้เอง การหันมาดูภายในให้มาก การเป็นคนจริงใจให้มาก พูดให้น้อยนะครับไม่ตอบไม่สู้แล้วนะครับโอ้โหระหว่างนี้เนี่ยมีคนมาหาข่าวมีอะไรเยอะแยะ นะครับคนที่กลัวก็ ฝากมาหาข่าวอะไร คือพี่ คนเรา สมองไม่เหมือนกันผมเองเนี่ยคิด เผื่อแล้วออกแบบเครื่องมือเรียบร้อยแล้วผมพูดง่ายๆอย่างนี้แหละต่อไปเนี่ย แม้แต่คนโกงผมยัง หาช่องทางที่จะให้เขาอยู่รอดปลอดภัยอ่ะคิดง่ายๆให้เขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ จริงๆนะครับไม่เชื่อผมก็ดูให้ถึงวิดีโอหมายเลข37แล้วกันนะครับจากนั้นครับ จุดที่จะทำให้คนเรานะครับสามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่แบบดีๆได้กลายเป็นคนใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่3จุดขอแค่ไปเจอจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วไม่ต้องเจอแบบทีเดียวนะแค่ไปอยู่ไปเล่นกับมันหน่อยแล้วมันจะเจอได้ดียิ่งขึ้นก็คือการที่เราไปเจอจุดเปลี่ยนแบบดีๆไปพัฒนามัน เรามีจุดเริ่มหรือยัง เรามีสิ่งที่เราจะโฟกัสแล้วมันดี นะครับหรือยัง มันคือการที่เราบริหารจัดการชีวิตของเราเองเรากันเองได้ดียิ่งขึ้นทั้งหมดมันคือเรื่องของความคุ้นเคยที่ดียิ่งขึ้น ไม่มีใครหนีกรรมพ้นนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้จ้องจะจับผิดคนโกงหรือจับผิดใครเลยนะครับ เพียงแต่มันเป็นหน้าที่ผมทำตามที่ตกลงทุกคนต้องรับผลของกรรมของตนเองอยู่แล้วซึ่งการบอกต่อวิดีโอหมายเลข3536 35/1ด้วยนะครับและ37เนี่ย มันคือการทำบุญของผมผมพูดตรงๆอย่างนี้แหละ นะครับทุกอย่างมันมีช่องทางหมดมันมีวิธีการหมดมันไม่ใช่บอกว่าทำผิดจะต้องโดนประจานโดนลงโทษอย่างเดียว คนเรามันก็มีภาคที่สำนึกได้ด้วยสารภาพได้ด้วยนะครับ จากนั้นครับสิ่งที่จะช่วยให้เราไปสำนึกหรือไปทำได้ดีไปค้นพบสิ่งดีๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆไม่ต้องลงทุนสักบาทก็คือฝึกนึกในหัวตนเองเลยทบทวนเราทำดีอะไรมาบ้างมันเป็นธรรมชาติของการก่อตัวของอะไรมันนึกได้หมดอะแล้วก็ข้อมูลในการนึกเนี่ยผมได้บอกไว้ในวิดีโอชุดประมาณนี้แหละ ใน playlist ปลดล็อกชีวิตเนี่ย ผมบอกไว้หมดแล้วเอามาฝึกนึกได้นึกในหัวนะครับแต่ก็วิธีก็อย่าไปนึกให้มันเครียดนะครับ นึกอะไรดีๆออกเขียนออกมาเขียนออกมาเราไปลองให้ถึงยกระดับการถึงไปตามลำดับ อย่าไปเชื่อตนเองง่ายๆโอ้เรามองไปด้านนี้ โอ้ยดามเนี่ยมันกำลังจะไปจับผิดเรานะ คนอื่นใช้มันมาหรือเปล่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมองว่าไอ้ดามมันก็เป็นคนคนหนึ่ง มันอัดวิดีโอมามัน มาเนี่ยไปดูมันแล้วก็จะรู้ว่า มันไม่คิดจะทำร้ายใครเลยมันมองทุกคนเป็นญาติแล้วมันก็มองว่าตัวมันเองไม่ดีมันก็เคยทำผิดมา ทำผิดสำนึกแก้ไข แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่ ทำผิดแล้วหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง คิดที่จะทำร้ายคนอื่นคิดจะทำผิดเพื่อปกป้องความผิดอันนี้มันก็จะเคยชินแต่คนที่เขาทำผิดเขามองช่องทางหาทางแก้ไขมันก็จะดียิ่งขึ้น สบู่ก้อนแรกที่เราทำจากที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราก็สามารถพัฒนาให้เป็นสบู่ที่ดียิ่งขึ้นนี่คือลองให้ถึงไปเรื่อยจากนั้นครับคนเราเนี่ย ทักษะในการคุยกันความสามารถในการคุยกันเนี่ยมันพัฒนาได้ มาฝึกคุยกันให้ดียิ่งขึ้นมาได้นำไปสู่การร่วมมือหลายรูปแบบซึ่งผมรวบยอดเป็นว่าเกมเราดีเกมคืออะไรครับอาชีพที่เราทำงานการทำมาหากินงานกิจการชีวิตต่างๆนะครับผมพูดผิดไปก็อย่าล้อผมเลยนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมผ่านประสบการณ์ที่ช้ำมากๆความเข้าใจผิดรับโทรศัพท์หลายสายนะครับคนที่แบบ จะแบบ พูดง่ายๆจะเอาตัวรอด แล้วโยนความผิดพูดง่ายๆไปพวกแบบ นกสองหัว นะครับมันก็มีเยอะมันไม่ไหวนะครับมันช้ำนะครับสงสารเขาไม่ได้เกลียดเขานะก็บอกว่าไม่ได้เกลียดเข้าใจรู้หมดแหละว่าพูดอะไรนะครับแต่ คือ คุณเลือกเองอะนะครับ ก็ดูวิดีโอให้จบแล้วกันก็จะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับจากนั้นครับ ทั้งหมดครับถ้าถามว่าคนเราจะดีด้วยตนเองนี่คืออะไรมันคือการฝึกการจ่ายเวลาให้กับตนเองเจออะไรดีๆแล้วไปต่อแล้วสิ่งที่จะทำให้คนเราไปต่อได้ง่ายคืออะไรครับกำหนด ไปฝึกกำหนดเองให้มันดี ดูหน่อยคัดเลือกหน่อย สิ่งที่เรากำหนดบ่อยๆเราจะมาทำในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันของเรา ทำบ่อยๆมีข้อกำหนดที่ดีบ่อยๆมันจะกลายเป็นวินัยที่ดียิ่งขึ้นจะกลายเป็นกิจวัตรที่ดียิ่งขึ้นทั้งข้อกำหนดทั้งวินัยทั้งกิจวัตรที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเคยชินมันจะกลายเป็นนิสัยสิ่งที่ผมจะใช้เพื่อทำให้ชีวิตผมดีขึ้นคือก้าวเข้าไปสู่กลุ่มคนที่คุยกันได้ดีแล้วมาร่วมกำหนดพัฒนาวินัยของพวกเรากิจวัตรร่วมกันของพวกเราจนกลายเป็นนิสัยร่วมกันของพวกเราจนกลายเป็นความเชื่อเป็นค่านิยมเป็นวิถีชีวิตเป็นความคุ้นเป็นความเคยร่วมกันเป็นสันดานเป็นชะตาวาสนาร่วมกันของพวกเรามันชัดเจนง่ายๆแค่นี้นะครับจากนั้นครับคนเราครับเจอจุดโฟกัส เราสามารถทำได้ในปัจจุบันคำว่าคนเราอ่ะจะทำดี เคลียร์อดีตเคลียร์อนาคต เรียนรู้จากอดีต เข้าใจอนาคตตกผลึกเป็นสิ่งที่จะทำได้ดีในปัจจุบัน ญาติที่รักทุกท่านครับ มันคือทีมที่จริงใจไม่โกหกเห็นกันว่าดีจังถามว่าผมพ้นจากสภาพคือเราอยู่ใกล้ไฟมันก็ร้อนคนที่โทรมาเรารู้ว่าเขาเจ้าเล่ห์ บางคนเนี่ยถึงขั้น อะไรสารพัด คือคนมันป้องกันตนเองอ่ะมันคิดอะไร ไปทั่วนะครับระหว่างวันสองวันนี้เนี่ย คนเราขอแค่จริงใจไม่โกหก คนเราขอแค่ คุณไม่ใช่คนดีคุณไม่รักกันหรอกไม่ได้ดีสมบูรณ์หรอกแต่ จริงใจต่อกันไม่โกหกกันน่ะ อยู่จ่ายเวลาให้กันหน่อย จนกลายเป็นกลุ่มคนเป็นทีม ที่เห็นกันว่าดีจังดีจังเลยดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ผมตั้งใจจะสร้างทีมแบบนั้นจริงๆนะครับนี้เพิ่ง ไม่กี่หน้าจอนะครับจากนั้นครับ สิ่งที่ช่วยฉุดรั้งผมจาก อาการด้านลบช่วงนี้ก็คืออะไรครับตอนนี้เลยผมตั้งใจเลยคือที่จะไม่ทุกข์ไม่กลัวไม่ลบไม่หวาดระแวงไม่วิตกกังวลไม่เครียดนะครับดึงตัวเองออกมาก่อน จากนั้นเนี่ยห้ามและยั้ง ในสิ่งที่เราจะทำแล้วมันผิด นะครับผมรอบคอบมากเลยนะครับที่ผมยืนยันว่าผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเลย นะครับแล้วผมเองก็ไม่อยากเสียคุณค่าของการเป็นข้าราชการที่ดีด้วยจะทำยังไงดีนะครับ ระวังการก่อตัวอย่างเช่นเราคิดชั่วเนี่ยบางทีความคิดชั่วมันก่อตัวไปคิดไปช่องเดียวเลยนะครับการที่รู้จักห้ามยั้งมันไว้ก่อน นะครับ ใจเย็นๆคิดคิดเราไม่บอกนะครับว่าไม่ให้คิดแผนร้ายก็คิดแผนร้ายเขียนออกมา ไปเดินเล่น มาคิดใหม่ดูฝากไปถึงหน่อยนะครับช่วยบอกต่อวิดีโอให้หน่อยนะครับจากนั้นครับ นี่จะเจริญให้มากให้นานให้ถึงอะไรล่ะที่เราจะเจริญให้มากให้นานให้ถึง ผมถึงไปเจอการหายใจที่ดี การดูภายใน แล้วก็การที่เราจริงใจ นึกภาพครับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อาจจะมีนิสัยขี้เกียจนิสัยไม่ดีนะครับอาจจะทิ้งขยะไม่ใส่ใจตนเองไม่ใส่ใจกันเองแต่การที่เราหันมาคุยกัน แล้วมาใส่ใจตนเองมาใส่ใจกันเองมาใส่ใจจัดบ้านให้ดี ลองทำการใส่ใจตนเองกันเองมีข้อกำหนดมีวินัยมีกิจวัตรมีนิสัยที่ดีเนี่ยต่อเนื่องร่วมกัน เป็นตนเองที่ดีเป็นครอบครัวที่ดีเป็นบ้านที่ดีให้ได้สัก2 เดือน3 เดือนสิ ถ้ามันดีก็สานต่อจริงๆแล้วเนี่ยคือแรกๆมันเหมือนการบังคับ แต่ต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัตินะครับการที่จะสร้างทีมเนี่ยก็3ข้อนี้เนี่ยโอ้โหนำไปสู่ทีมที่ดีแน่นอนจากนั้นครับ รู้สึกดี ทำดีต่อกันดีไปด้วยกันนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมก็กำหนดเครื่องมือไว้อย่างชัดเจนนะครับจากนั้นครับ สำนึกของคน การรักษาคำพูด นะครับ สำนึกของคนถ้าเป็นสำนึกที่ผิดล่ะคนที่ไม่รักษาคำพูดล่ะ คนที่พูดอย่างทำอย่างล่ะ ผมขอพึ่งนะครับ ญาติทั่วไทยที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับพึ่งการที่ทีมที่คนที่ตระหนักสำนึกแล้วอ่ะจะมารวมทีมกัน นะครับ คำพูดที่ว่าข้าพระพุทธเจ้าจักรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต ทุกท่านครับ เด็กหลายๆคนที่พูดคำนี้เนี่ยอาจจะพูดไปเฉยอาจจะรู้สึกตอนนั้น แต่ถ้าดามธีรธรรมานุษย์เนี่ย มันรู้สึกตลอดไปแล้วความรู้สึกนั้นเนี่ย มันพัฒนายิ่งขึ้น ดามขี้โม้เปล่าพี่ครับไปดูวิดีโอของผมผมไม่ได้อัดแค่36วิดีโอนี้ผมอัดมามากมายหลายคนว่าผมเป็นบ้าแต่ อย่าพูดคนเดียว บอกต่อให้ญาติทั่วไทยได้ลองพิสูจน์ว่าดามเป็นบ้าจริงหรือเป็นคนที่จริงใจ ต่อคำพูดของตนเองจริง จากนั้นครับ ญาติที่รักทุกท่านครับ โลกทุกวันนี้เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่า พลังของเงินอำนาจและวิทยาการมันเป็นกระแสของการแย่งชิงกันในรูปแบบต่างๆเช่นสงครามที่ใช้อาวุธห้ำหั่นกัน นะครับสงครามทางเศรษฐกิจสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามจิตวิทยา สงครามการเมืองนะครับสงครามรูปแบบต่างๆการแย่งชิงรูปแบบต่างๆประเทศไทยของเราครับเราได้มีเงินมีอำนาจมีวิทยาการที่เยอะที่ครบหรือยังแต่ผมบอกเลยว่า6ข้อต่อไปนี้เนี่ย ที่ผมจะอธิบายให้ฟังหลังจากนี้เนี่ย ขอแค่ ท่านบอกต่อวิดีโอไปแล้วจะมีญาติทั่วไทยมารวมกันทำ6ข้อนี้แล้วประเทศไทยจะเจริญแบบก้าวกระโดดซึ่งเทคนิควิธีการในการทำที่เป็นทีเด็ดเนี่ย ผมก็บอกไว้ ครบแล้วผมไม่ได้อวดเก่งนะใครมีทีเด็ดที่ดีกว่าผมก็ยินดีที่จะให้ท่านมอบเป็นเครื่องมือให้กับตัวท่านเองและหมู่คณะ ให้กับพี่น้องทั่วไทยญาติที่รักทุกท่านครับ มันครบแล้วไง นะครับผมนึกได้มาบอกต่อวิดีโอนี้นะครับส่วนการที่ท่านจะคิดว่ามันผิดอะไรเนี่ย ในการที่ผมบอกหมายเลขบัญชีเอาไว้เนี่ย ก็ ตรวจสอบ แต่ผมก็บอกไปว่าเงินที่ได้มานะครับผมจะมาสร้างทีมแล้วสร้างเครื่องมือทำไปตามลำดับจริงๆแต่ไม่ได้ไปทำทั้งหมดด้วยผมจะต้องเอามาซื้อข้าวกินเอามาเลี้ยงตัวเอามาบำบัด เอามาจ่ายเพื่อความต้องการใดๆของผมเอามามอบให้กับคนที่ผมต้องการจะมอบ นะครับจริงๆนะครับไม่ได้บอกว่าเอาไปสร้างสรรค์อย่างเดียวนะครับญาติที่รักทุกท่านครับท่านไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่อยากให้พิสูจน์ด้วยการบอกต่อพิสูจน์ด้วยการดูต่อแล้วนำไปใช้กับชีวิตของท่านเอง บอกต่อ ดูต่อใช้เองจน เห็นได้เองว่ามันดีจริงกับชีวิตของท่านเองไม่ต้องเชื่อผมเลย ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ